แล้วตอนนี้เรากำลังสิไป ไปไส
เซ็นทรัลเชียงใหม่
ไปเซ็นทรัลเชียงใหม่เนาะเรากำลัง book Grab นะทุกคน เพราะว่าบ่มีผู้ใดมารับ <laughs> เข้าใจบ่เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจ Have a look you อ่าเรียกแล้วเหรอ เรียก Grab แล้วเหรอ
เล็กเล็กครับ
ดูดูสิถึงไหนละ This map, right?
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ ทุกคนมื้อนี้สิไปเอ่อ shopping with my friend นี่หมู่ข้อย
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
shopping <laughs> ไปนำบอสนะ เรารวยมากนะ <laughs> สองคนนี้คือปีบริษัทร้อยสาขาที่พม่านะ <laughs> พูดเล่น น้ำใสมาก
น้ำ
วิวสวยมาก เงียบมาก <laughs> สงบมากเลย
น่ากลัวมาก
เหมาะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากมาอยู่แบบเงียบๆมื้อนี้เราสิไป Central Airport ทุกคน ไปช้อปปิ้งแล้วก็สิไปหาหยังกินเนาะสำหรับหมู่มื้อนี้เราสิไปสมัครเรียน เอ้ยสมัครแล้วเหรอวะ
อ่ายัง
ยังไม่
สมัครยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยัง
ยังไม่เสร็จ
อ๋อแปลว่าอันนี้คือไปสมัครเรียน
เอ่อไปถามดูครับ
ไปไปถามดูก่อน
ไปถามดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ใช่ครับ
เรียนนานไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ใช่ครับ
อ๋อเรียนไป เขาจะไปฝึกภาษาไทยนะ แต่ตัวจริงเขาพูดภาษาไทยชัดมาก
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
นิดหน่อย
<laughs> ทุกคน วิวอ่าฝนกำลังจะตกนะฮะ แม่นบ่ใช่ไหมฝนตกนะนั่นนะ
ผล
อืมใช่ครับ
ฝนตกข้างบน
ข้างข้างบน
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อน
ด้วย
ไปขึ้น Grab ก่อน
What should I have?
เอาอะไร Coffee
Eeny, meeny, miny, mo. That's
สดชื่น How much is it?
It's a green tea. Oh no, it's a lemon tea.
Forty baht. อืม
About about Central Airport.
Yes. โอเครถเยอะมากทุกคน น่ากลัวมากเลยตอนนี้เรารอ Grab ที่หน้าเซเว่นนะก็รอเพื่อนว่านี่มันสะดวกสบายนะมี Grab อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่มีรถเลย เราก็ต้องนั่ง Grab ไป ตอนนี้กำลังรอประมาณห้านาที เราจะไปที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือว่าเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วก็จะไปเอ่อโรงเรียนของหมู่จะไปถ่ายแบบโรงเรียนภาษาไทยเนาะจะเป็นอะไร พี่ๆครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะครับ มันเป็นขบวนรถของตำรวจหรือเปล่าอะ แต่ว่ามันเป็นแบบรถเหมือนกันเลยอะ เป็นเป็นขบวนรถที่แบบมุ่งหน้าไปเส้นมอชอะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นขบวนรถอะไรอะครับ แบบว่าเท่มากเลยทุกคน ทุกคนใส่ชุดแบบแล้วเป็นขบวนรถแข่งหรือเปล่าก็ ตอนนี้นะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเนาะกับผ่าน airport ทุกคนสว่ากว้างหลายทุกคนเนาะเส้นทางบ้านเมืองเพิ่นทุกคน อาจจะเป็นมุมเล็กๆเนาะที่เราเห็นเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งว่าโหแบบงามแฮงก็เลยแบบเราอยู่ในอะนะเราก็เลยบ่ได้ถ่ายวิวแบบงามๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตามที่เห็นนี่ก็คือว่างามสุดๆอันนี้คือเส้นทางทุกคนที่แบบว่าสามเลนเนาะแต่มันจะมีสองเบื้องเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เพิ่นจะปลูกต้นไม้เนาะทุกคนอยู่กลางทางเนาะทุกคนงามหลายเนาะแล้วก็สังเกตในเมืองของเพิ่นเนาะจะมีดอกไฟเนาะทุกคนเนาะเป็นดอกไฟที่แบบว่าเต็มประดับตามเส้นทางเนาะทุกคนเนาะจะเฮ็ดให้เส้นทางนั้นมีความสว่างเนาะและลดผ่อนการเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ข้างหน้านี่ก็คือเป็นสะพานเนาะทุกคนเนาะสะพานข้ามให้กับคนที่แบบเดินทางแบบอ่าข้ามอะเนาะทุกคนเนาะคนย่างข้ามเพราะว่ารถหลายเนาะรถหลายแรงเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งอากาศดีหลายทุกคนเชียงใหม่มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าก็ได้ไปเนาะตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปอ่าเซ็นทรัลเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าแต่ว่าต้องไปหาหมู่ก่อนเอ่อแต่ว่าต้องไปบ่อนที่หมู่เรียนก่อนอะเนาะทุกคน Finally แล้วตอนนี้สิมาเบิ่งบ่อนหมู่เฮียนทุกคน
ใช่ไหม
I think this apartment อันนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่นี้นะ
อันนี้ไหม หรือว่าข้างหน้า
ว่าว่า
Go go เดี๋ยวอ่าไปถึง Central Airport เดี๋ยวแชร์นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้อืม โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่แล้ว ราคาแท็กซี่ก็ร้อยหกสิบกว่าเนาะ
อืม ใช่
มาถึง
ร้อยหกสิบสี่
หกสี่แล้วเราก็จะไป Central Airport ด้วย เราพิมพ์ถูกปะพิมพ์ถูกไหม
ยัง
ฮะไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
หาหาอยู่ เพราะมันตัวตัวมันให้บอก
เพื่อนฮะ แบบว่ากำลังหลงอยู่ว่าจะไปตรงไหน ก่อนที่จะไปเซ็นทรัลนะฮะ Central Airport ครับผมอ๋อก็ก็จะหาอะไรกินกันก่อนอะไรเงี้ย เออไปเส้นทางใหญ่อะ นี่ของผม
สี่สิบห้า No, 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 no. That's so far.
Go back.
อ๋อ forty-five ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
กลับมาเหมือนเดิม
Uh, just take take
How much is it?
Oh, ninety-five. Oh, it is it's eighty-two. Let's try this. Okay.
อีกเก้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
นะอย่างต้นโฮย่าสวยๆอย่างนี้ก็เป็นเกษตรความสุข ตกลงเราจะทำเกษตรอะไร เกษตรทำมาค้าขาย เกษตรทำมาหากิน เกษตรความสุข หรือเกษตรชื่นชมนะ หรือเกษตรเพื่อการศึกษา หรือเกษตรเพื่อการกีฬา หรือเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ทุกอย่างรูปแบบต่างกันเลย แต่สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไร หลอกลวงการเกษตร ไสยศาสตร์เกษตรนะฮะโหราศาสตร์เกษตร
โอ้โหราศาสตร์ด้วย
สองสามอย่างนี้ ถ้าคุณอุ้มยังไม่เข้าใจเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกัน
ได้ค่ะอาจารย์โหราศาสตร์กับไสยศาสตร์อันนี้น่าสนใจมากค่ะอาจารย์
อ่า
ตอนนี้เราถึง Central Airport แล้วนะ เราจะมาหาอะไรกิน หาอะไรกินก่อนเลยแล้วผักไก่หาข้าวกินก่อน โอ้เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ ลองไหมลองไหมอ่ะ
ลอง
ลองปะโอ้โห ร้านอาหารเยอะมาก เท่าไหร่อ่ะ ราคา ดูราคาหน่อยเหมือนกันเหรอ
เอาไหม
สาขาเดียวกันเหรอ
น่าน่าน่าจะ
เมื่อวานนี้อร่อยนะ เมื่อวานนี้อร่อย
อร่อยมากเลย
หิวข้าวไหมอ่ะ
เอาเลย
ไม่กินเหรอ
กินเลย
เออ กิน หิวเหมือนกันอ่ะ แล้วเดี๋ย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 วดูรอบๆก่อน ดูวนก่อน ดูรอบวนก่อน คือมีอาหารหลายแฮงทุกคนเนาะ อยากกินหยังก็ซื้อเนาะ มากับเฮียเหมือนกันโอ้โหอ๋อมันมีชั้นล่างเหรอ โอ้โห ว้าว คิดว่าร้านนั้น ร้านนั้นน่าจะอร่อยนะ เนาะร้านเมื่อกี้อ่ะ น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยแต่แต่ไม่ไม่มีที่นั่ง
เออ ไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่ง
โอ้ก๋วยจับ คนเยอะมากทุกคน เอ๊ะ เราจะ เราหาอะไรกินกัน มาทางนี้มาทางไหน เอามีมี Amazon นะตรงเนี้ย แต่ไม่มีที่นั่ง <laughs> ใช่ โอ้โห อาหารเยอะมาก น่าอร่อยเนาะ เป็นของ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  อ้าเลือกไม่ถูกอ่ะ ไปตรงโน้น เลือกถูกปะ เลือกไม่ถูกใช่ไหมว่าจะกินอะไร
แล้วก็ไม่มีที่นั่งด้วย
ไม่มีที่นั่งคนเยอะมาก
Maybe let's sit on the floor.
Yes.
Oh, that's my car.
Oh, would you like to buy? <laughs> โอ้โห เสือหมูอะ หมู
你睇เอาแล้วเจ๊เจ๊กระทิ้ว
อันนี้คือ อันนี้คือห่อกุ้งอ่ะ โทษครับ โอ้โห คนเยอะมากทุกคน ไม่เห็นดาราเลยอ่ะ
Where is the free? Chin chin.
Yes. Oh, pizza. Not pizza. โอ้
หมูหวานน้ำเค็มนะครับชิมได้เลยนะครับ
โอ้
หน้าตาเหมือนกัน
โซโซโซเยอะมาก เดี๋ยวไปหาที่ที่ที่ทานกัน รอดูกัน คนเยอะมากทุกคน อาหารน่าจะอร่อยมากเลยอะเลือกไม่ถูก เดี๋ยวจะไปหาที่แบบ นั่งกินกัน ซื้อข้าวแล้วนั่งกิน คุยทรายมหานคร โอ้โห คนรอ It's lost. It's my friend. ข้าวหน้าไก่ทุกคนนี่ข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าเป็ด แล้วก็ข้าวหมูกรอบ หิวบ่หิวไหม
ก็คิว
รอ รอ รอแป๊บหนึ่ง
นะ
คนเยอะมากทุกคนไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ เกลี้ยงฮะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยปะ
อร่อยมาก
กินจนเกลี้ยงเขาว่านะฮะ อร่อยมากครับ สะพานสวยมาก
เมื่อวานรับการตอบรับดีมาก
ใช่ครับผม
น้องๆหน้าตาดีเสียงดีมาก
ครับ
แล้วทางแบบว่าลูกค้าที่มาเซ็นทรัลเนี่ยแบบอยากเห็นอีกก็เลยทักมาถามเลยว่าน้องๆมาอีกไหมที่ร้อง
ถูก
อ่า
ลูกทุ่งเมื่อวาน
มาแน่นอนเพราะตอนนี้เขาเตรียมตัวแล้วเห็นซักซ้อมกันมาอย่างดีวันนี้เตรียมเพลงมาฝากเยอะแยะมากมาย
ครับผม
น้องๆจาก เอ อาร์ Entertainment นั่นเอง
ครับผม
นะคะหน้าตาดีเสียงดีแล้วอนาคตไกล performance หน้าเวทีเลิศ
นะครับ ตอนนี้ก็มาลองรองเท้าใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าขออภัยนะครับ ดูเหมือนผมรองเท้าเก่าผมมันดูแบบไม่สะอาดนะครับ แต่ว่าปกติสะอาดนะครับ เพราะว่ามันถูกแสงไฟด้วย แล้วก็มีแสงเกิบที่ใหม่ แล้วมันขาวมากเลยนะครับ แล้วสีของผมมันอาจจะเป็นแบบมืดๆนะครับ แต่ว่าออกไปถ้าถ้าปกติมองปกติมันก็สะอาดอยู่ครับผม ก็เพิ่ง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 ทำความสะอาดเรามาที่นี่เรายังไม่ ซื้ออันขัดนะครับ ว่าจะไปซื้ออันขัดมามาละมาซักนะครับ แต่วันนี้ไปถามน้ำยาน้ำยาที่แบบเซ็ตนะครับมันมันไม่มีอะครับที่นี่อะครับ ก็เลยจะ เอา brush นะครับ แล้วก็มีน้ำยาที่เป็นน่าจะเป็นผงซักฟอกนี่แหละครับ ว่าจะว่าจะซักอยู่ครับผม แต่ก็มันก็ดูโอเคอยู่นะ <laughs> แล้วทุกคนสวัสดีคลิปเฮาเนาะก็จบเท่านี้แล้วทุกคนสวัสดีสำหรับการไปเดินห้างสรรพสินค้านะทุกคนอยู่อ่า Central อ่า Airport เนาะซึ่งว่าโอ้โหอาหารอาหารอร่อยมากทุกคนแล้วก็ ใหญ่หลายเนาะกว้างแฮงแบบย่างแบบจนหลงนะทุกคนเพราะว่ามันต่อกันสองห้างมันบอกโรบินสันกับ Central Airport นั่นบ่ทุกคนคือแบบมันยาวไปเลยแล้วมันต่อกันแล้วบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นทางลงทางออกทางเข้าใช่นะเนาะและฝากทุกคนเนาะสว่าคลิปนี้เนาะก็คือเป็นอีกคลิปหนึ่งและยังอีกคลิปหนึ่งทุกคนที่ว่าไปกินอาหารเนาะทุกคนเนาะสว่ามีแม่เนาะคือเป็นแม่ท่านหนึ่งนะครับที่มารับแล้วก็พาไปกินอาหารเนาะจากโรบินสันนะทุกคนเนาะสำหรับชิมอาหารร้านดังทุกคนโอ้โหอร่อยมากทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับผมเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเราเนาะสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย